ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของเฮียโกนะคะเฮียโกฝันนะคะฝันว่าผีมาบอกเลข3ตัวหางเดียวนะคะแล้วก็จะมีเลขพระนะคะเลขพระงวดที่ผ่านมานี่บอก16นะคะคนที่เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นดันไปถือ6ตัวถูกรางวัลที่1นะคะงวดนี้พระบอก3ตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ ลุง มือเลขมีที่มาน่ะเนาะ
อืม
เออเลขมีที่มา
ไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
ส่งให้ลุงเฮงคลิปนั่นเนาะ
อืม
ตะวันที่เลย
ไปได้หลายมือแล้วได้2-3มือแล้วแต่ว่า
เออ
สามมื้อนี้ล่ะ
3 หรือ4มือนี่ล่ะ
เออ
เห็นส่งไปให้
สามมื้อสี่มื้อนี่แหละเนาะ
ที่สามมื้อ
บัดนี้ลุงว่าอัน จะมาตามโค้งสุดท้ายแต่ว่าเฮียโกเพิ่นว่าเพิ่นฝันนะก็เลยพามา
อ๋อ
จริงๆเลขมีที่มามันสิมาคลิปเดียวโค้งเดียวจบมัน
แม่น
บ่ได้มาหลาย
เลขมีที่มาโค้งเดียวจบ
บ่ได้มาหลายรอบเด้
บ่ได้มาหลายรอบเลย
ที่ว่านี่มาตามเลขฝัน
ไอ้มื้อนี้สิมาถามความฝัน
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเลยอยากมาถามเพิ่น
อ๋อ ฝันดีเรียกเขาหรือเรียกบ่เขาหรือสิเป็นจังไดเนาะบัดทีนี้เนาะ
เพิ่น ว่าฝันจังไดก็เฮียมันนั่นเว้าให้ FC ฟังนำแน่
ฝันว่านจังซี่ดิฝันว่าน จะเป็นคน มันคนคือผีล่ะเที่ยแห่งบ่เห็นตัวเขาว่า
จ้า จ้า
อั่น สิบอกเลขเด้อบัดนี้เขาวางที่
อืม
จ้า
จากมันฝันแนวบ่แนวเนาะ
ค่ะค่ะเป็นแนวทาง
เขา เขาก็เลยบอก
เสียงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
บ่เห็นโต
บ่เห็นตัว
เสียงคือพ่อใหญ่ท่านบ่ เสียงคือเอาท่านบ่
บ่คือหรอก
ว่า
เขาก็บอกเนาะเลขก็เลย
คันฟังเสียงคนนี่สิหนุ่มปานใดเนาะครับ
ประมาณ40 50นี่ล่ะ
อืม คน40 50คนก็ทันได้แก่เนาะกันธรรมดาเขาก็ฟังน้ำเสียงออกเนาะว่าคนอายุน้อยอายุหลาย
บ่เห็นโตได้ยินแต่เสียง
เออยังบ่เห็นตัวได้ยินแต่เสียง เขาก็เลยบอกอัน689เขาว่า
689
เนี่ย
689บอกหางเดียวนี่
บอกครั้งเดียวเลยนะ
เรามีลางนำบ่
จักเหลียว
เพิ่นบ่ได้บอกลางนำ
บ่ได้ บอกลางบอกบนเลย
บอกแค่3ตัวหางเดียว
แม่น กันบอกสามตัวก็สิ เรียกบนตัว
อืม แต่ก็บ่แน่เด้
บอกความหมายหนูว่าเพิ่นบอก2ตัวนำบ่
บ่มี
บอกหางเดียวเลย
บอกหางเดียว
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโตมีแต่แนวเดียวแล้วเนาะลุงเนาะ
อืม
บ่เห็นตัว เขาว่าสิบอกเลข
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาบอกจักงวดนี่
บ่บอก
บ่บอก
เสียงนี่เคยคุ้นหูบ่ครับ
บ่คุ้นดอก
อืม
เตียงงวดนั้นฝันว่าแมวบอกก็ถืออยู่ดิงวด 79
689 แม่น งวดที่พวกหนูบ่ทันมาสัมภาษณ์
อืม
แม่น
ฝันว่าแมวเว้าเป็นนั่น
งวดนั้น
ไปเห็นแมวก็เลยถามเอาเลขนำนะ
อืม
จ้า
บอกเลขเป็นบ่ถามแมวนะแมวก็เลยบอก
จ้า อันนี้บ่แม่นคนได้ยินแต่เสียงว่าสิบอกเลข
ก็ติดอยู่ เอออันนี้คนนี่
บ่เห็นโตได้ยินแต่เสียง
แม่น
แต่เป็นเสียงผู้ชายอายุประมาณ40-50เนาะ
แม่น
689ปกตินี่ นอกจากแมวเรา ยะโกเคยฝันบ่ว่ามีผู้หญิงหรือผู้ชายมาบอกเลขเคยฝันบ่
บ่มีหรอก บ่มี
ตอนที่ฝันนี่ ยะโกอยู่หม่องใดครับ อยู่บ้านหรือว่าอยู่น้ำไห้น้ำนาอยู่หม่องใดครับ
อยู่ป่า
อยู่ป่า
มีป่า จะไป
แถวแถวบ้านเฮาบ่
อันนี้ก็จำบ่ได้บ่
สถานที่จำไม่ได้แต่ว่าเป็นป่าเนาะครับเนาะ
จำ เป็นป่า ของห้องแห้งนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นบอกหางเดียวเนาะคันแม่นตัดมันสิตัดได้สามคู่68
อืม มันที่เป็น68 69
69 89
89อย่าบอกด้วยว่า89มาอีก
เอา
เพราะว่าหัวก็ออกไปก็มาได้อยู่
มันมาได้ดิ เห็นว่างวดนั้น106งวดรุ่นกับ106นี่แล้ว
106 3เที่ยพุ่นแล้ว
แม่นก็มาได้ เราอันเอา
กับเลขพระอาจารย์ตัวเพิ่นบอกมาเพิ่นให้มา
อ๋ออันสามตัวนี้เลขผีบัดนี้มีเลขพระบัดนี้บัดนี้
แม่นเลขพระ
เดี๋ยวนะ
กับหมู่ไปฟ้อมกันน่ะบอกมา เที่ยวบ่เห็นกันนู่นล่ะมื้อนี้ล่ะที่เห็นกัน
อืม
อ๋อมื้อนี้เว้าก็เว้าตอนบ่ายนี่สิไปฟอกบ่คะ
แม่นตอนไม้ที่ฟอกที่ไปเห็นคนผู้นั้นน่ะ
โอ้ก็แม่นมาตอนบ่ายบ่ทันตอนนี้
อืม
แต่
บ่ทันดอก
แกอยู่บ้านหนองกบ
จ้า
แกให้มางั้นว่า พระบอก
ค่ะ
เพิ่นถือลอตเตอรี่เลยผู้นั้น
ค่ะ
เพิ่นเลยเอาเงินไปบริจาคน้ำล้านนึง
ครับโอ้บริจาคใส่บัตรอ่ะ
แม่น
โอ
พระองค์นี้บ่ที่บอก
้
พระองค์นี้เราบอก
เพิ่นบอกงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกถูกสามตัวเลยบอกคือได้บริจาคหลายแต่
เพิ่นบอกเพิ่นก็บอกสองตัวละแต่มัน แหงมาทุ่มกันยังไงบุ
งวดที่ผ่านมาพระองค์นี้บอกบนหรือล่าง
อืม
บอกบน
บอกบน
16
16บอก16
ป้า ผู้ใดคือกล้าทุ่มมาเลข16ผู้ขาคือบ่มักแต่
วันนี้เขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวนี้ได้ถือ
อืม
อย่าบอกเด้อมาถึงรางวัลใหญ่
รางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ก็ถือรางวัลที่หนึ่งตัวคอยสิถวายวัดได้เป็นล้านเนาะ
ป้า
คือใบเดียว
ด ผู้คักแท้
คนต้องลองสีผมนะ
ดวงดีอยู่เด้เนาะ
คนทางน้องกรุงศรีตี
พระบอกเลขพระบอกเลขสองโตผู้ซื้อดันไปถือหกโตนี่มันสุดยอดดวงแล้วเด้เนาะ
แม่น เอ อสุดยอดดวง
อยากรู้แล้วเด้อบัดนี้พระ
เพิ่น เลยบอกมากวันนี้เพิ่นเลยบอกสามตัวเลยดิ
บอกตัวใดงวด อ๋อวันนี้บอกสามโตบ่ได้บอก
เพิ่นบอกตัวใดเนาะครับ
บอกสามตัวบอก560
สองโต
560
แม่น
560คือเลขพระ งวดที่ผ่านนี่งวดที่ผ่านมานี่16ครั้งเดียว ป้านบอกสองตัว
โอ้อยากรู้จักผู้ถือรางวัลที่หนึ่งหันเด้อเนาะเพิ่นอยู่ไสเนาะ
บอกสองตัวไปถือหกตัว
นี่เอามือไปฟอกกับคนกับบายดิ มีผู้หนึ่งถือวันที่หนึ่งอยู่หนองสี
อยู่เขตหนองกรุงศรีนี่เนาะ
แม่น
มันซื้อจังใดมันซื้อใบเดียวมันก็ถือคักอะ
เข้าเจ้าเลยไปบริจาคล้านหนึ่งเข้าเจ้าก็แต่เงี้ยเข้าเจ้าเว้าอยู่
แม่นพาบอกเพิ่น
อืม
บอกสองตัวเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นเลยถือรางวัลที่หนึ่งเพิ่นเลยบริจาคให้ทางวัดล้านหนึ่ง
แม่น
อ๋อ มีส่ำนี้แมันบ่คะเฮีย
มีเท่านี้แหละครับ
มีเลขฝันกับเลขพระนี่แมันบ่
มีแต่เลขฝันกับเลขพระนี่เนาะ
แม่น
เอาเลขพระเฮาบ่ตัดให้เพิ่นบ่ลุง
หืม
ไม่ตัดเหรอเลขพระ
บ่ตัดแล้วมันหลายตัวเนาะ
บ่ตัดก็ได้เนาะ
บ่ตัดดอก
อืม ให้พี่น้องเพิ่นตัดเอา
แต่ผมก็บ่ให้ตัดที่
อืม
อ๋อจริงๆแล้วบ่อยากตัดแมันบ่
ถึก
จริงๆบ่อยากตัด
ถือก็ถือบ่ถือก็ คันบ่ถือก็ถือว่าฝันบ่เนี่ย
อืม
คันคือตะกอนนี่ก็
ว่ามันคักอยู่เด้
แน่อยู่ตะกอน
เนาะ
สรุป
เดี๋ยวนี้มันเฒ่าแล้วนะ
เลขเฮียโกงวดวันที่16พฤษภาคม2567คลิปนี้บ่แม่นเลขมีที่มาเด้อค่ะเลขมีที่มาปล่อยไปแล้วได้
อืม
3-4 มื้อแล้วคลิปนี้เป็นเลขผีกับเลขพระ เลขผีบอก3ตัวหางเดียว689นะคะเฮาตัดให้68 69 89เลขพระงวดที่ผ่านมานี่ ให้16งวดนี้ให้3ตัว560นะคะ ให้ FC ตัดเอาเองลุงเฮงว่าบ่อยากตัดเฮียว่าบ่ต้องตัดก็ได้ให้เพิ่นหมุนเอาเองนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ระหว่างเลขผีกับเลขพระผู้ เอามานี่มักตัวใดเฮียจะมักตัวใดนะนี่
เจ้าคันเว้าเรียงผมมักนี่ ผมมัก50เองที่เลย
อ๋อมาหาศูนย์ได้เลขพระนี่บ่
มัก 50
แม่น
อืม
แต่เรียกกัน เลขผมฝันนี่มันสิบ่ แบบว่า มันบ่ติดเลขอันติดเขาเจ้าไหม
อื
เลขติดเขาเจ้ามันสิมี5
อืม
ม
นะ
อืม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 เอ้ยมาหา
เลขที่เขาเจ้า
มี 5มี3ไปจังซี่
ศูนย์
เพราะฉะนั้นเขาก็ตัดออกมา
เลขติด
คันตัดมันสิตัดได้56
เลยคัน 56 50
50
แม่น
60
60นี่บ่
บ่มักกันบ่บ่มัก60มันก็เป็นไปได้
มัก
บ่บางที่มันให้เลขมา3ตัวคันบางที่มันอาจจะเข้าโต๊ด
มันอาจจะสลับกันอยู่นะ
ถ้ามันสลับกันอยู่เป็น650จังซี่ก็ได้
เนาะ
หรือ605จังซี่ก็ได้ ก็บ่แน่เนาะ
เนี่ยอาจจะเป็น 065ก็เป็นได้
คือว่าหานี่มัน ติดเลขติดเขาเจ้านี่
อ
เลขื
ม
อืม
ติดเขาเจ้านี่
บ่รู้จักเที่ยบ่ค่ะ
คือ ประมาณ7-8งวดนี่พัดหลุดจักเที่ยอยู่
อืมงวดนี้เพิ่นว่าติดห้า
มันเตียมันก็มีหลายตัวอยู่ก็มี3มี5มี7
แต่ว่ามันก็มีหา
อื
แม่นมันมี 5
ม ก็เลยมักเลขติดห้า
ครับ
อ้าวสรุปว่าเลขพระกับเลขผี689เฮาตัดให้เป็น68 69 89เลขพระนี่560ตัดให้เป็น56 50 60ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเด้อค่ะ นะคะขอบคุณเฮียหลาย ๆ ที่เอาแนวทางมาฝาก FC เพิ่นไปหาหมอเพิ่นก็บ่ไปธรรมดาเด้อพี่น้องเพิ่นก็หาแนวทางมาฝาก FC คือเก่านะคะ
หาซื้อตัวเล็กตัวน้อยตัวละ10ตัวละ20 บ่ได้ค่าน้ำมันรถนำ
ทางช่องเฮาก็มีแต่คน ซื้อ ซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงมันบ่ค่ะ
ได้มาก็หยอดไปน้ำเนาะ
หยอดไปนำ
หยอดไปน้ำกันเฮาอยู่ซื่อๆไรก็มันก็บ่มีความหวัง
เพิ่นก็บ่ซื้อหลาย
ก็พอได้เป็น
เฮีย ที่สาเหต
กำลังใจเจ้าขอุง
ที่เพิ่นเอามาแบ่งปันนี่เพิ่นว่าโตเพิ่นซื้อบ่เกิน50
เพิ่นก็เลยเอามาแบ่งปัน
เพิ่น แม่นเพิ่นเลยเอามาแบ่งปัน FC
ให้พี่น้องโชคดีนำ
ให้ FC โชคดีนำมัน
ถ้าเทียบเป็นโชคลาภ ก็ได้โชคดีไปนำกันเด้อครับ
แม่น
เด้อนะครับ
แม่นค่ะ
สำหรับแนวทางของเฮียโกนะครับ
อ้าวขอบคุณหลาย
งวดประจำวันที่
ๆเด้อค่ะ ที่หาแนวทางมาฝากให้ FC โชคดีแนวทางของเฮียนะคะขอบคุณ
16 พฤษภาคม 2506
FC โชคดีทุกๆคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเอาโชคๆมันๆครับสวัสดี